รอพระประธานเป็นสามโลก วังเดือนเมษายนนะครับ รอทั้งสามโลกแล้วก็ว่า ก็ตั้งจิตตั้งใจว่าที่สร้าง เออเป็นวิหารกวง
พี่รุธนั่งหน่อย
ฉะนั้นแล้วพี่น้องเข้าทำมีแรงมีศรัทธากับเขากับเชิญ
โอ้ ยเหมาะขนาดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
นะครับรวมแรงรวมใจมาซอยเฮ็ดซอยสร้าง
ตรงหม่องตรงคล้องตรงคล้อง
เออก็บ่เป็นของผู้ขาดอก
แม่แม่ช้าช้าแม่
บ่เป็นของผู้ขาคนเจ้าเป็นของพี่ของน้องเขาสุขุทุกคนนั่นแหละที่เขาได้เฮ็ดได้สร้างไว้
แม่ อ่า หันมามองหน้าหน่อย แม่ไหมหันมามองหน้าหน่อยเออ อ้าวตี
ตะกองตะกองไปมือว่านบ่ได้ใส่กล่องยังว่า
พี่ตาลเธอไปยืนกับแม่ดิ เออ แม่ไป แม่เดือนหันหน้ามามองหน่อย เออสาธุสาธุกันเด้อวันนี้
เออสนิทบอกชอบ
เดี๋ยวจะไปถ่าย เรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้หนูตีรัวเลยเนี่ย
อ๋อกินข้าวกินน้ำแล้วก็เด้อ กินข้าวกินน้ำเยี่ยมน้ำสำราญ เออเยี่ยมทั้งบุญเยี่ยมทั้งปากทั้งทอง กินข้าวกินน้ำแล้วจะคุยกัน
เออ
เออ
ไปไปหาที่นั่ง
มือแรกหรือเที่ยงคืนจะเมื่อก็ได้
พี่ยา พ่อใหญ่ใจ คักเนาะ พี่รุธ อันนี้ อ่า <laughs> อ้าวแม่ครัวขอหน้าหน่อยค่ะถ่ายรูปหน่อยค่ะ อุ้ม เอา โอ้มองกล้องหน่อยเร็ว รังแซบอ่ะ เอาสามใบเถา เฮ้ยถักหน่อย เอา จัดการต่อเดี๋ยวไปเอากระเป๋า